ไม่มันคนละส่วนกันครับมีแค่ส่วนเกี่ยวข้องกันเฉยๆแล้วก็ map เชื่อมต่อกันเฉยๆครับแต่ในความเป็นจริงวิธีการมาของ
โอเค
มันคนละแบบกันครับ
เออเอาไปปีชัด
อ่าเยี่ยมต้น ผมบอกลุงกี่ครั้งแล้วว่ามันแพ้ไฟ
มันไม่ถึงไง
ลุงก็ให้ mimic เดินออกมาสิพอ mimic ห่างลุงเยอะเดี๋ยวมันก็รีออกมาที่ตัวลุง
เหรออ๋อ
เออ กดล็อกเป้าแล้วก็วิ่งหนีอ่ะเดี๋ยว mimic ก็รีกลับมาอย่าให้ mimic ไปแช่น้ำฟรี กดปลดล็อกเป้าสิปลดล็อกเป้าเออแล้วก็วิ่งหนีมันออกมา เออ ดูดิมันจะย้อนกลับมาไหมวิ่งหนีมาไกลๆเลย อ่ะพอยืนอยู่เนี้ยดูดิ mimic จะมาไหม
มาแล้วครับ
เออ เรื่องนี่ง่าย
เอ้าเสือกวิ่งหลบไฟกูอีกไอเวน
แต่ว่ามันอาจจะมีลงอีกจุดก็ได้นะลุงตามที่คอมเมนต์เขาบอกผมบอกแล้วผมไม่แม่นแบบนี้ผมมาแค่ครั้งเดียว แล้วผมก็ไม่คิดจะมาอีกของผมก็ครบแล้ว ตอนนี้ผมเก็บแค่ achievement อย่างเดียว พ่นไฟพ่นไฟ เดี๋ยวลุงสู้ๆสู้ๆสู้
กูเจอได้ไหนเนี่ย
ระเบิดไฟ โอ้อยู่ปลายเท้าเลย ลุงจำท่านี้ไว้นะท่านี้เผ่ายักษ์ก็มีนะ
จะ
หางหาง
อ้าวกลัวมาทำไมวะน่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโดนนิดเดียว
เอาล่ะ
เออมันโดนนิดเดียวไม่เป็นไร นั่นไง
เอาตัวกูเฉย
โดนสิเดี๋ยวเร็ว mimic จะตายแล้วลุง
เออ
ผลสลายสีแดง บัฟเลยบัฟเลยบัฟด่วน ตีตี ลุงจะชนะแล้วลุง ทุบ
บอสมึงให้กำลังใจกูหน่อยบอสกูพี่มึงนะเนี่ย